ในน้ำมีปลาในนามีข้าว คำกล่าวนี้แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยมาช้านานแล้ว ปัจจุบันโลกของเราได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี เข้ามามีบทบาททางเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวไทย เครื่องยนต์และรถไถเข้ามาแทนที่แรงงานสัตว์ คือควาย ซึ่งเคยเป็นเสมือนหนึ่งในวิถีชีวิตเกษตรกรรมของคนไทย ถูกลืมเลือนไป ควายกับชาวนา โดยเฉพาะในภาคอีสาน เป็นกลุ่มคนที่มีชีวิตผูกพันกันอย่างหนาแน่นมาตั้งแต่อดีต เพราะควายเปรียบเสมือนเครื่องมือที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวอีสานในการทำเกษตรกรรม ควายช่วยไถนา พรวนดิน นวดข้าว และไม่ก่อให้เกิดมลพิษเหมือนการใช้เครื่องยนต์ รวมทั้งมูลควายก็ยังเป็นปุ๋ยชั้นเลิศที่ช่วยให้ต้นข้าวเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรง โดยไม่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีที่ทำลายสภาพแวดล้อม เป็นที่น่าเสียดาย ปัจจุบัน วิถีชีวิตที่เร่งรีบ การแข่งแย่งแข่งขัน ทำให้ควายดูเสมือนเป็นแรงงานที่เชื่องช้า ไม่เหมือนเครื่องยนต์ที่สามารถเพิ่มผลผลิตข้าวในปริมาณมากๆ ทำให้ชาวนาส่วนใหญ่เลิกใช้ควายในการทำนา แต่ยังมีชาวนาในภาคอีสานกลุ่มหนึ่ง ในจังหวัดขอนแก่น ที่ยังเห็นคุณค่าของควาย นำกลับมาใช้งานเหมือนที่บรรพบุรุษเคยทำมา ซึ่งช่วยให้ชาวบ้านมีความสุข และที่สำคัญทำให้สภาพแวดล้อมของหมู่บ้านไร้มลภาวะอีกด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านโคกศรีตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก เพราะว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงอนุรักษ์ควาย และใช้ควายไถนามาโดยตลอด ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการใช้รถไถและเครื่องยนต์มาก แต่ชาวบ้านแห่งนี้ก็ยังไม่ละเลยที่จะใช้ควายไถนาครับ
ที่หมู่บ้านของพวกเราใช้ควายไถนาโดยไม่พึ่งรถไถครับ การที่ใช้ควายไถนา และรถไถนะครับ ผลผลิตที่ได้ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ แต่ส่วนที่ชัดเจนก็คือ ต้นทุนในการผลิตของเกษตรกรนะครับ จะถูกลงครึ่งต่อครึ่ง เพราะว่าที่เราใช้รถไถนะครับ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเครื่อง แล้วก็ค่าซ่อมแซมนะครับ แต่ที่ใช้ควายไถเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะไม่มีนะครับ
ตอนนี้ มีแต่ของแพงๆ ปุ๋ยก็แพง ก็เลยหันมาใช้ควายเหมือนเดิม
นี่เรามีควายเราก็ไถเองเฮ็ดเองมันก็บ่ได้ยาก
เห็นไหมครับ ควายมีประโยชน์ต่อการทำนามาก เราจึงควรอนุรักษ์สืบสานการเลี้ยงและใช้งานควาย ให้ควายได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเจ้านาย ตามแบบวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนาไทยตลอดไปครับ
การเกื้อกูลกันระหว่างคนกับควาย น่าจะเป็นวิถีชีวิตที่พอเหมาะพอเพียงกับเกษตรกรไทย เพราะไม่มีส่วนทำลายสภาพแวดล้อม อีกทั้งยังช่วยรักษาความสมดุลให้กับธรรมชาติและระบบนิเวศที่ชาวบ้านอาศัยอยู่ เหนื่อยไม่พัก หนักไม่ผ่อน ร้อนไม่นาย กำลังกาย กำลังใจ ไม่เคยหมด นากี่ไร่ ไถกี่คัน ไม่รันทด อิ่มหรืออด เจ้าก็อยู่ คู่ชาวนา
หา เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุข